ตอนนี้ เรามี มติที่ผ่านอนุกรรมการแล้วนะครับมติที่ผ่านอนุกรรมการแล้วเดิมทีเนี่ยการคำนวณบำนาญของประกันสังคมมาตราสามสิบสามและมาตราสามสิบเก้าเราจะใช้ฐานเงินเดือนซึ่งมาตราสามสิบสามเนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับส่วนมาตราสามสิบเก้า ถ้าคุณเคยส่งมาตราสามสิบสามมาแล้วมาส่งมาตราสามสิบเก้าคุณก็จะได้การคำนวณไปเนี่ย สี่พันแปดร้อย บาท ต่อเดือนนะครับเป็นฐานเงินเดือนและเอาไปคูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเอามาคูณซึ่งตรงนี้มีปัญหา มีปัญหาก็คือว่าคนที่เคยส่งมาตราสามสิบสามและโดนเลิกจ้างตอนอายุสมมุติว่าห้าสิบสอง มาส่งมาตราสามสิบเก้าเอง แทนที่ฐานเงินเดือนเนี่ยจะถูกคำนวณจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมาถูกคำนวณจาก สี่พันแปดร้อย มาเป็นตัวเฉลี่ย บำนาญแทนที่เขาจะได้รับประมาณสัก ห้าพัน เขาปรากฏว่าเขาได้รับบำนาญเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เพราะว่าใช้ฐานเงินเดือน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นอนุกรรมการมีมติเห็นชอบผ่านแล้ว นะครับว่าสูตรคำนวณบำนาญให้ใช้ ให้ใช้อยู่ที่เฉลี่ยทั้งชีวิต ของการสมทบคุณสมทบเฉลี่ยเท่าไหร่ให้ใช้เท่านั้นเพื่อความเป็นธรรมเพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับ
ยี่สิบสี่นี้ไฮไลท์คืออะไรคะอาจารย์
ยี่สิบสี่เนี้ยเราพยายามผลักดันวาระเรื่องสูตรบำนาญอยู่ให้ให้ให้สามารถ เข้าได้นะครับถ้า ถ้ามีวาระสูตรบำนาญเข้าได้ก็ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแล้วก็อย่างแต่หลายท่านก็อาจจะกังวลสูตรบำนาญเนี้ยถ้าใครคำนวณแล้วได้น้อยลงในช่วงเปลี่ยนผ่านห้าปีนี้เราจะมีการมีการชดเชยส่วนของคนที่ได้น้อยลงให้ได้ไม่น้อยกว่าสูตรเดิมนะครับผม
แต่ถ้าผ่านได้
ถ้าผ่านได้ก็ ก็จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ดีมากก็คิดว่าใช้เวลาไม่ไม่เกินเดือนหนึ่งในการในการบังคับใช้ครับผม
ขั้นตอนมันจะเป็นยังไงต่อ
คือถ้าเป็นมาตราสามสิบสามกับสามสิบเก้าเนี่ยการพอมันผ่านบอร์ดชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นขั้นตอนธุรการของกระทรวงนะก็คือการแก้กฎแก้ประกาศอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็เสร็จแล้วก็เสนอผ่านปลัดกระทรวงเสนอให้รัฐมนตรีประกาศในกฎกระทรวงนะครับ กฎกระทรวงก็แจ้งให้ มติครม.รับทราบเฉยๆนะครับก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเป็นในกรณีนี้คือเป็นวาเป็นวาระให้ครม.เพื่อทราบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมาตราสี่สิบเนี่ยต้องลงในราต้องลงในราชกิจจาก็ ก็จะเป็นเรื่องที่ใช้เวลานานนะครับเคย เคยมีให้ข้อมูลว่าถ้ามาตรา สี่สิบ ปรับครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าจะแก้ไขและบังคับใช้ได้ใช้เวลาประมาณครึ่งปีทีเดียวแต่ว่าถ้ามาตรา สามสามสามเก้า ใช้เวลาไวสุดเดือนหนึ่งอาจจะ หวังผลได้เลยครับ